งานเข้าอีกแล้ว เกือบตกสระ ย่างไปแท็กหลุดพอดี พี่ตู่ โอ้ ท่านเปา ท่านเปาขึ้นรับบท พี่ตู่ขับมาแล้วน่าจะแท็กหลุดนะคะ ก็เลยให้ท่านเปามาใส่ให้ เพราะว่าพี่ตู่น่าจะไม่เก่ง ได้ไหมท่านเปา ใกล้แล้ว ใกล้แล้วท่านเปา ไป ได้บ่ ไป ลุ้นนำท่านเปา รถคันนี้ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นป๋าเจาะขับนะคะ แต่พอป๋าเจาะลาออกจากงานแล้วก็นี่เลย เป็นรถที่ว่า แล้วแต่ใครจะขึ้นขับ พนักงานคนไหนว่างก็ขึ้นขับนะคะ ยังไม่มีตำแหน่งถาวรแน่นอนเท่าไหร่ ได้ยังท่านเปา โอ้ ได้แล้ว หมุน ได้ยัง โอ้ เรียบร้อย สุดยอดเลยท่านเปา เบิ่งสภาพ ว่าแม่นกบมันไปเข้าไงเหรอติ <laughs> ดินติดเต็มอยู่ หัวจะปวด แต่ชินแล้วนะคะทุกคน ชินแล้ว อุ่นอยู่นี่อุ่นชินแล้ว แต่หลายๆ คนแต่เขามาเบิ่งก็สิหนหวยอยู่ ท่านเปาเป็นคนใส่ คนทำตก พี่ตู่นะ <laughs> พี่ตู่ก็ขับเป็นแต่รถแมคโครน้อยว่าซั่น เคยขับแต่แมคโครน้อย มาขับแมคโครใหญ่ก็บ่เก่งนะคะ แต่ก็พอไปได้ ถูๆ ไถๆ ไป เพราะว่าประชากรเราร่อยหรอนะคะ นี่พี่ตู่นะคะ แต่แกก็ยังดีนะ แกพยายาม แกไม่เก่งแต่แกก็ยังพยายามอยากจะทำงานเนาะ เถ้าแก่ก็ให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสได้มาเฮ็ด คนไม่เก่งแต่พยายามมันดีกว่าคนที่ไม่เก่งแล้วไม่พยายามนะคะ แต่แกนี่แกพยายาม แกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แผนกสี เอา แผนกตอกพี่ตู่ โอ้ย ค้อนกับคนคือมาคือกันแท้ มาส่ำกันแต่ค้อนกับคนก็ได้ มือก็สิหลุดบัดนี้ เอ้า ค้อนกับคนส่ำกันแล้ว เอ้า โอ้ยเนาะ ค้อนก็หนักอยู่เด้อ เรียบร้อยนะคะ ท่านเปามาช่วยเรียบร้อย ต่อไปก็น่าจะได้ไปลุยงาน เพราะว่าที่เทเราอยู่ฝั่งข้างหน้านะคะ ต้องได้ตักขี้โคลนทอยออกให้รถดัมป์เท ถ้าไม่มีรถแมคโครทอยก็ไม่มีที่เทนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ